ก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผม ในวิดีโอนี้เราก็ยังอยู่กับ Sketch up อยู่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการใส่ texture หรือว่าสีสันต่างๆของตัวบ้านนะครับผม
Wow.
ซึ่งในที่นี้ผมเตรียมบ้านตัวอย่างไว้แล้วนะครับผมในการที่จะมา ทำให้ดูนะครับผม texture ที่สวยงามและสมจริงเราก็ต้องไปหาที่ Google นะครับผม มีทุกอย่างอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งเริ่มแรกผมจะหาสีสันของกระเบื้องก่อนนะครับผม ในการที่จะไปติดด้านข้างของตัวบ้านนะครับผม กระเบื้องในที่นี้ผมต้องการเป็นลายหินอ่อนใช่ไหม ผมก็ต้องพิมพ์ค้นหาคำว่าหินอ่อนใช่ไหมครับผม ในที่นี้ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนนะครับผมว่าชอบบ้านลวดลายสไตล์ไหนนะครับผม ส่วนตัวผมก็จะเลือกเป็นลายนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเป็นลายหินอ่อนนะครับผม โดยส่วนตัวผมชอบบ้านสไตล์ loft นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผมใช้วิธีการ แคปเอานะครับผม ก็คือ ส่วนใครจะดาวน์โหลดก็ได้นะครับผม ส่วนถ้าใครจะดาวน์โหลดก็ต้องเลือกนามสกุลที่มันเข้ากันได้นะครับผม ขอแค่ไม่มีลายน้ำก็พอนะครับผม พอเราเพิ่ม texture ที่เราต้องการเข้ามาแล้ว เราก็สามารถปรับขนาด ให้พอเหมาะกับ พื้นที่ที่เราต้องการได้นะครับผม ดังภาพตัวอย่างนะครับผม ซึ่งวิธีการนี้สามารถนำไปใช้กับชีวิตจริงได้นะครับผม ในการ คัดสรร อุปกรณ์ก่อนที่เราจะซื้อเข้ามาทำจริงๆนะครับผม เพื่อให้ถูกใจเราจริงๆนะครับ สร้างบ้านทั้งทีก็ต้องให้ตามใจเราใช่ไหมครับผม เพราะเราเป็นคนออกตังค์ใช่ไหม ถ้าไปตามใจช่าง ช่างทำออกมาไม่ถูกใจ เดี๋ยวก็บ่นทีหลังอีกนะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้ในการ เลือกซื้ออุปกรณ์ที่จะมาต่อเติมบ้านได้นะครับผม โดยวิธีการนี้นะครับผม สามารถปรับแต่งได้ทุกส่วนของตัวบ้านนะครับผม ไม่ใช่แค่กระเบื้องหรือว่าเราต้องการจะทำสีตัวบ้าน เพื่อให้เลือกสีแบบว่าที่มันจะแมทกันได้ใช่ไหมครับผม เพื่อให้ถูกใจเราจริงๆ เราก็สามารถนำมา ตกแต่งดูก่อนที่เราจะไปซื้อสีจริงมาทานะครับผม
Wow.
ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ เราประหยัดงบได้อีกหลายอย่างเลยนะครับผม แล้วก็ได้สิ่งที่ถูกใจเราด้วยนะครับผม ถ้าเรานำเทคโนโลยีต่างๆมาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงเราได้เนี่ย ก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จแล้วก็ นำหน้าคนอื่นไปก้าวหนึ่งนะครับผม เพื่อให้สอดคล้องกับ ชีวิตจริงของเรานะครับผม ในการเลือกลายหรือเลือก texture ต่างๆ ที่เราจะมาติดดูนะครับผม เราก็ต้องเลือกลายที่มันมีจำหน่ายจริงๆนะครับผม ถ้าไม่เข้าไปค้นหาที่ Google ก็ เข้าไปเลือกดูที่เว็บไซต์เขาก็ได้นะครับผม ก็จะมีพวกตัวอย่างกระเบื้องต่างๆนะครับผมสมมติว่าเราจะปูกระเบื้องเนาะ หรือว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับผมที่มีภาพตัวอย่างนะครับผม ที่เราจะสามารถนำมา ทดลองติดได้นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะ ซื้อของจริงมาติดนะครับผม เป็นการวางแผนในการซื้อของต่างๆนะครับผม โดยโปรแกรมนี้ไม่ใช่แค่จะใส่แค่ texture นะครับผม เราสามารถ กำหนดขนาดกำหนดตารางเมตรต่างๆกำหนดวัสดุอุปกรณ์ material ต่างๆที่เราจะสร้างบ้านหลังหนึ่งขึ้นมาได้นะครับผม ก็คือสามารถกำหนดได้ทุกสัดส่วนนะครับผม เพื่อให้เหมาะกับงบดุลที่เรามีอยู่นะครับผมสร้างบ้าน ให้เหมาะสมกับงบที่เรามีนะครับผม จะได้ไม่บานปลายนะครับผม
Yes!
ก็ดูเป็นแนวทางหนึ่งนะครับผมที่ผมจะสื่อนะครับผม ในวิดีโอนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบกันทุกคนเลยนะครับผม ส่วนใครที่ดูจบแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณครับ